เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 20 กุมภาพันธ์ 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะครม.เห็นชอบราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย ฤดูการผลิตปี 2565/66 และราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี 2566/67 เป็นรายเขต 9 เขตนะคะ ราคา 1,197 ถึง 1,420 บาทต่อตัน และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้อัปเดตว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติให้ความเห็นชอบการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้าย ฤดูการผลิตปี 2565/66 นะคะ และราคาอ้อยขั้นต้น และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้น ฤดูการผลิตปี 2566/67 เป็นรายเขต 9 เขต ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอสำหรับการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 2565/66 เป็นรายเขต 9 เขต โดยเขตมีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศดังนี้นะคะ ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 65/66 ในอัตรา 1,197.53 บาทต่อตัน ณ ระดับความหวานที่ 10 CCS อัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ 71.85 บาทต่อ 1 หน่วย CCS ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้าย ฤดูการผลิตปี 65/66 จะเท่ากับ 513.23 บาทต่อตันนะคะ ส่วนการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิต และจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี 66/67 ทั้ง 9 เขต คำนวณราคาอ้อยเป็นราคาเดียวทั่วไทยดังนี้นะคะ ราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี 66/67 ในอัตรา 1,420 บาทต่อตัน ณ ระดับความหวานที่ 10 CCS หรือเท่ากับร้อยละ 91.43 ของประมาณการราคาอ้อยเฉลี่ยทั่วประเทศ 1,674.64 บาทต่อตัน และกำหนดอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ 85.20 บาทต่อ 1 หน่วย CCS ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี 66/67 เท่ากับ 608.57 บาทต่อตันนะคะ ทั้งนี้การประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 65/66 ในอัตรา 1,197.53 บาทต่อตัน เมื่อเทียบกับราคาต้นฤดู 1,080 บาทต่อตัน ซึ่งราคาปลายฤดูสูงกว่าราคาต้นฤดู 117.53 บาท ซึ่งผลผลิตต่อปีประมาณปีละ 113 ล้านตันนะคะ ดังนั้นจะทำให้ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอครั้งนี้จะทำให้ชาวไร่อ้อยได้รับเงินเพิ่มขึ้นทั้งหมด 13,280 ล้านบาท ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแจ้งว่า โรงงานน้ำตาลได้ทยอยจ่ายเงินเพิ่มให้กับชาวไร่อ้อยแล้ว ส่วนราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้น ฤดูการผลิตปี 66/67 ในอัตรา 1,420 บาทต่อตัน ซึ่งถือว่ามีราคาสูงมากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และเมื่อเทียบกับราคาอ้อยขั้นต้นปีก่อนคิดเป็นเงินที่เพิ่มขึ้นกว่า 38,420 ล้านบาท หรือเฉลี่ยต่อรายจะมีเงินเพิ่มขึ้นเกือบแสนบาท ทั้งนี้ที่ประชุมครม.ได้ขอให้กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งขอความร่วมมือชาวไร่อ้อยลดการเผาอ้อย เพื่อให้ได้เงินจากการผลิตมากขึ้น แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะครม.ไฟเขียวราคาอ้อยขั้นต้นขั้นสุดท้าย 2 ฤดูการผลิต 1,197 ถึง 1,420 บาทต่อตัน อัปเดตข่าวดี 20 กุมภาพันธ์ 2567